สวัสดีครับพี่น้อง พบกับเฮาเลาะเล่นกินเฮาครับผม มาตรฐานแล้วครับมื้อนี้ ขอบคุณ FC ทางเชียงใหม่และลำปางนะครับผม สามโหลนะครับ เชียงใหม่ 2 ลำปาง 1 นะครับผม ตะไลหกหุนไทเทเนียมหัวระเบิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดความยาว 20 เซนนะครับ บั้งละ 100 บาทนะครับ ของเลาะเล่นกินนะครับผม มื้อนี้ก็พบกับเฮาวันที่ 7 นะครับ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะครับ ตอนเช้านะครับผม มื้อนี้เสียงก็อยากบ่ทันตื่นปานใดนะครับ เดี๋ยวประกอบงานให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวทั้งเหล่าเสือโก้หกโหลนะครับผม ทั้งนาตาลอีกสอง ทั้งโพธิ์ไทรอีกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวใจเย็นเด้อครับ ช่วงนี้เคลียร์งานออกให้นะครับผม มื้อนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ทั้งไกลก่อนนะครับผม เดี๋ยวทั้งใกล้ก็บ่เกินเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ จบแน่นอนนะครับผม ใกล้จะฮอดประเพณีลอยกระทงแล้วนะครับ FC ท่านใดสนใจเอาไปจุดนะครับผม ก็ติดต่อเข้ามาทางเพจนะครับผม อินบ็อกซ์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทรนะครับ 0616903993 นะครับผม เลาะเล่นกินนะครับ สายตรง โทรคุยเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับผม เพราะว่าทักแชทลางเทื่อกะบ่ได้ตอบนะครับ กะขออภัยครูบาอาจารย์นะครับผม โทรเลยง่ายกว่านะครับผม ฮะ โอเคครับ มื้อนี้ก็เดินงานเหมือนเดิมนะครับผม นี่พี่เทพอัดไว้ก็ประมาณนี้นะครับผม เมื่อวาน เพราะว่าท่อเบิดนะครับ มื้อนี้ก็เตรียมท่อใหม่แล้วนะครับผม นะ โอเคครับผม กราบขอบคุณครูบาอาจารย์ FC นะครับ ที่สนับสนุนบั้งไฟเลาะเล่นกินไปจุดประเพณีลอยกระทงนะครับผม ในวันที่ 15 นะครับ วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะครับผม ปีนี้นะครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ มาตรฐาน